ชั้นส้มมาแบบหนาๆแบบนี้เลย แล้วก็มีส้ม top ด้านบนอีกเห็นไหมนี่ด้านบนเขาว่าจะเป็นครีมมะพร้าวแล้วก็เป็นมะพร้าวเคี่ยวนะ กลิ่นมะพร้าวหอมมากดูไส้ข้างในเขาดิ นี่เป็นไง
อื้อฮือ
เอาจริง อร่อยทุกอย่าง ทุกคนวันนี้เราพามาร้านโดนัทเปิดใหม่กัน เมื่อกี้มาเติมน้ำมันแล้วเห็นรถน่ารักมากอ่ะ
<chuckles> อยู่ในปั๊มเลย
ดู
นี่
รถน่ารักมากเห็นรถน่ารักคือต้องเดินเข้ามาดูจริงๆว่าเป็นร้านอะไร อันนี้พี่เปิดมานานยังคะ
อ๋อทางเราเพิ่งเปิดวันแรกเลยค่ะ
โอ้เพิ่งเปิดวันแรกดูหน้าดิหน้าเยอะมาก แต่ละหน้าน่ากินสุดๆเลยอ่ะ ดูมะพร้าวอย่างนี้สตรอเบอรี่
อื้อฮือ
แต่ส้มอ่ะคือแน่นมากดูจริงๆ มาแบบอลังการเลย อันนี้ทั้งหมดมีกี่หน้าคะพี่
ตอนนี้เราจะเปิดตัวอยู่ที่ 11 หน้านะคะ
อ๋อพี่เขาบอกว่าตอนนี้มีทั้งหมด 11 หน้าแล้วทั้งหมดอ่ะเป็น homemade เลย เอาทุกหน้าเลยดีกว่า
ทุกหน้าอีกแล้วเหรอ
เอาทุกหน้า เดี๋ยวเอาทุกหน้าเลยค่ะพี่
<laughs> กินหมดไหมเนี่ยโอ
จัดเต็มจัดเต็มจ๊ริง
ย My God
<laughs> อันนี้คือยั่วสุด coffee mix nut คือ mix nut จริงๆ โอ้
<chuckles> ฉ่ำเยอะมาก
คือฉ่ำเยอะมาก ทั้งอัลมอนด์แมคคาเดเมียเฮเซลนัทคือมาทุกถั่วจริงๆ สมชื่อเขา
ยืนกินหน้าร้านเลย
คือเนื้อแป้งเขาอะนุ่มฟูมาก แล้วตัวกาแฟด้านบนที่เป็นครีมอะไม่ขมเลย หวานกำลังดีพอกินไปกับถั่วแล้วอร่อยมาก
เลอะอีกแล้ว เลอะทุกคลิป <chuckles> <chuckles>
อร่อย อันนี้อยู่หน้าตู้คือยั่วสุด ดูความอลังการของเขา ชั้นส้มมาแบบหนาๆแบบนี้เลย แล้วก็มีส้ม top ด้านบนอีกเห็นไหมชอบโดนัทของเขาอะคือโดนัทเขาอะจะหนานุ่มแล้วแยมส้มที่ราดมา หอมหวานมาก เดี๋ยวกินครีมด้านบนก่อน ส้มด้านบนโคตรดี พอกัดเข้าไปแล้วเนื้อส้มมันแตกแบบแตกโบ๊ะอะแบบเปรี้ยวหวานตามมาแบบดีมาก เหมือนเขาเอาส้มไปเชื่อมอะมันไม่ใช่แบบสดๆนะ โดนัทดีมาก
เฮ้ย เบรกก่อน เบรกก่อน เหลือให้พี่ด้วย
เนี่ย พอกินกับส้มเชื่อมอะโคตรอร่อย พี่เขาบอกว่าอันนี้เป็นทีเด็ดอีกตัวก็คือหน้ามะพร้าวมะพร้าวจากดำเนินสะดวกเลย นี่ด้านบนเขาว่าจะเป็นครีมมะพร้าวแล้วก็เป็นมะพร้าวเคี่ยวนะ กลิ่นมะพร้าวหอมมาก นุ่มละมุนมาก คือรสสัมผัสของตัวมะพร้าวเคี่ยวกับครีมมะพร้าวอ่ะ ตัวครีมไม่หนักเลย นี่สตรอเบอรี่ครีมชีสดูไส้ข้างในเขาดิ มีทั้งครีมชีสแล้วก็แยมสตรอเบอรี่เลยนะ พี่เขาบอกว่าแยมสตรอเบอรี่อ่ะเขากวนเองด้วย เขาจะผ่าครึ่งแล้วก็สอดไส้มาแน่นๆแบบนี้เลย เอาจริง อร่อยทุกอย่างครีมชีสแบบ มันนุ่ม เปรี้ยวๆนิดๆหวานหน่อยๆ ไม่เลี่ยนเลย
แล้วพี่ให้สตรอเบอรี่มันลูกใหญ่ด้วยนะข้างบนอ่ะ ดูดิ
ใช่มีสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่อีก คือเราว่าเรากัดไปคำใหญ่แล้วนะ <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งชิ้นเลยอะ
หายไปเลย ลูกใหญ่ก็หายเลย
ที่ร้านพี่เขามีน้ำปั่นด้วยนะ มีทั้งมะม่วงปั่นสตรอเบอรี่มะนาวลิ้นจี่อะไรคือมีครบเลยในรถคันนี้มีครบจริงๆ
เห็น food truck อย่างงี้เนี่ยมีหมดเลย
มะม่วงอร่อย เลมอนเมอแรงดูยังไม่ทันกัดก็ปิ้นออกมาแล้วอะ
<chuckles>
ดูไส้ข้างในเขาดิ นี่เป็นไง
อื้อฮือ
เป็นเลมอนสดเลยพอกินเข้าไปอะกลิ่นหอมมาก ดี เห็นไหม เขาไส้ข้างในเขามาแบบฉ่ำๆแบบนี้เลย อันนี้นิวเทลล่าทุกคนของโปรดเราเลย คือเขาเหมือนโรยน้ำตาล cinnamon ข้างบนน่ะ แล้วมันหอมมากเลยพอกินเข้าไปอ่ะ เลอะหมดแล้วเนี่ย
<chuckles>
อร่อยมาก ทีเด็ดอีกอย่างของร้านเลยคือ soft cookie ทุกคนดูดิ มาชิ้นโตๆแบบนี้ พี่เขาบอกว่าด้านในอ่ะจะเป็น milk chocolate กับ dark chocolate นะดู
อุ๊ย เยิ้มเลยอะ
เยิ้มจริงเห็นไหม ดีจริง ช็อกโกแลตคือนุ่มเต็มคำมาก ดูดิเห็นไหม มาเต็มๆชิ้นแบบนี้เลย happy
แฮปปีกี่แคลวันเนี้ย <chuckles>
อันนี้พี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ๋อ ตอนนี้นะคะ เวลาเปิดของเราเริ่มที่ 11 โมงค่ะ ถึง 1 ทุ่มนะคะ หรือถ้าหมดก่อนก็คือว่าเราอาจจะปิดก่อนนะคะ
อ๋อ ก็คือตอนนี้พี่เขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 1 ทุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิดทุกวันเลย แต่ถ้าหลังวันที่ 16 ของเดือนมกราจะหยุดทุกวันอาทิตย์ ร้านอาหารง่ายมากทุกคน เข้ามาจะเจอกับรถฟู้ดทรัคแบบนี้เลย น่ารักน่ารักแบบนี้ ร้านอยู่ในปั๊มซัตโก้เปิดใหม่นะ ตรงถนนนาเกลือติดกับโรงแรมอายาลาเลยเห็นไหม หาง่ายมาก คือถ้าขับมาเส้นนาเกลือปั๊มเนี้ยโดดเด่นที่สุดแล้ว และร้านพี่เขาก็คือเด่นเหมือนกัน
แล้ว เด่น เด่นสุดในปั๊มแล้วบอกเลย ดูดิ
แล้วราคาคือแบบเข้าถึงได้มากนี่ดูราคาเขา คือทั้งหมดเป็นราคาของโดนัทนะ แล้ววัตถุดิบพี่เขาใช้พรีเมียมมาก ผลไม้คือสดทุกอย่างเลย แล้วรสชาติอ่ะอร่อยจริง อันนี้มาลองชิมให้แล้ว ถ้าใครอยากกินโดนัทอร่อยๆตามเรามาได้นะ ร้านนี้ชื่อร้าน Take Me Dough นะนี่ food truck น่ารักน่ารักแบบนี้เลย
นี่เบอร์โทรอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์นะ ส่วนคลิปหน้าจะพาไปไหนอย่าลืมติดตามกันนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย